โดยปกติแล้วนั้น ปิ๊กทำงานเป็นพนักงานบริษัทในตำแหน่งธุรการ ตอนที่อยู่ที่บริษัทนั้น เขามักจะดูเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย แล้วก็ท่าทางเขินอายอยู่เสมอ จนเขานั้นมักโดนเพื่อนร่วมงานแซวว่าเขาเป็นพวกติ่มติ่ม ในการทำงานเป็นพนักงานประจำของปิ๊กนั้น เขาได้รับเงินเดือนจากการเป็นพนักงานประจำนี้อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งก็เป็นรายได้ที่ปกติสำหรับมนุษย์เงินเดือน แต่เมื่อตกดึก ปิ๊กก็จะสลัดร่างหนุ่มพนักงานเงินเดือนออกไป และกลายร่างเป็นอีกแบบ ปิ๊กนั้นได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มหล่อและมีความเท่ เดินไปที่ไหนใครก็ต้องเหลือบมอง ซึ่งบุคลิกนี้ของเขานั้นมันตรงกันข้ามกับชีวิตปกติของเขามาก เวลากลางคืน ปิ๊กนั้นจะทำอาชีพเป็นบาร์โฮสในคลับแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นคลับเฉพาะของกลุ่มชายรักชาย ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาและหุ่นดีมีกล้าม จากการออกกำลังกายจนแน่นตึง บวกกับคารมคมคายที่ปิ๊กนั้นได้ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ทำให้ปิ๊กเป็นหนึ่งในบาร์โฮสหนุ่มหล่อที่ฮอตที่สุดของร้านแห่งนี้เลยก็ว่าได้